นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับแนวทางรัฐบาลที่ผมได้ให้ไปเป็นแนวทางนะครับ แตกไปแล้ว2งวด นะแตกไปแล้ว2งวดนะครับงวดแรกนะสำหรับรัฐบาลงวดแรกที่แตกเนาะ งวดแรกที่แตกที่ แตกมา2งวดนะครับก็คือ งวดแรกที่แตก8558นะครับแตกตัวก่อนดัง แตกแนวทางรัฐบาลชุดก่อนดัง นะ ผู้ใดตามก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆ8558เนาะ แล้วก็ พอนะครับพอแนวทางก่อนดังแตกนะครับต่อมานะครับงวดงวดวันที่2พฤษภา งวดประจำวันที่2พฤษภานะครับ9009แตกอีกนะครับแต่แตกชุดระวังนะรอบนี้แตกชุดระวังนะครับแตกมาแล้ว2งวดติด8558แล้วก็0990นะครับ ครั้งแรกค่ะโอ้ยครั้งแรกหลายเลยพี่น้อง <laughs> นะดูครั้งแรกรอบแรกเยอะเลยนะครับ งวดนี้จะมีศูนย์ไหมคะอาจารย์ มีครับนะต้องมีหลุดมาแน่นอนนะครับต้องมีหลุดมา แน่นอนแต่สิเป็น บนหรือล่างอันนี้เขาต้องลุ้นเอาพี่น้องนะครับ แต่สำหรับผมนะครับสำหรับผมคือศูนย์มาศูนย์น่าจะมานะ สำหรับผมนะศูนย์น่าจะมาคิดว่ามาแน่นะครับนะไม่ต้องห่วงครับนะ มากเลขศูนย์มีศูนย์แท้แน่นอน <laughs> นะใครที่อยู่ในกลุ่มอย่างน้อยรู้แล้วนะ ศูนย์อะไรรู้แล้ว มีศูนย์แค่ตัวเดียวมีศูนย์แค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้ที่ผมให้ไปก็เหมือนงวดก่อนนั่นแหละนะครับมีศูนย์ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับคู่เดียวโดดๆ0990นะครับอันนั้นก็คือ นะมันเป็นเลขที่คนไม่ค่อยชอบนะครับ บ่ค่อยชอบบ่ค่อยนิยมเล่นนะครับ นะคำว่าเลขศูนย์เนาะนะครับคนไม่ค่อยชอบนะแต่ถ้ามีคนชอบเข้ามานะ ประเดิมตัวฟันให้ก่อนนะครับ ตัวฟันจ้ะ เลขซองนะครับเลขช่องรัฐบาลพี่น้องเอาผู้ใดเบิ่งทันก็เบิ่งเด้อเบิ่งกี่เด้อ วุบวับโลดนะครับ มีใครดูทันไหม <laughs> นะ เลขซองตามนี้นะครับ ได้นะครับ091 100นะครับดีใจด้วย ตัวฟันนะครับตัวฟันรัฐบาลงวดนี้ฟัน5นะครับ รัฐบาลงวดนี้ฟัน5 ผมก็บ่ได้ยินเสียงผมเหมือนกันเอารัฐบาลงวดนี้ฟัน5นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟัน5ตัวเจาะนะครับตัวเจาะเลข5มี65กับ54มี65กับ54หัวคือว่า ข่อยเห็นแล้วจะได้ว่า ทุกคนอาจจะบ่เห็นแบบอันนี้ ทุกคนอาจจะบ่เห็นแบบอันนี้นะครับนะถ้าเบิ่งชัดๆพี่น้อง นะถ้าเบิ่งชัดๆ โอ้ยอยากหัวจะของเลยเนาะ นะ เห็นแล้ว55นะครับ เชื่อบ่พี่น้องนะอย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นนะครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งอ่ะฟัน5เนาะ 35ไปแล้วนะครับฟัน โอ้ยอยากหัวอยากของอ่ะฟันหาพี่น้อง6 5 5 4 6 5 5 4นะ ใครที่ไม่รู้นะว่าเลข ใครที่ไม่รู้นะครับว่าเลขตัวเปิดตัวไหนก่อนดังตัวไหนนะครับค่อยไปตามย้อนหลังเอาเนาะนะเลขแต่ละคู่นะครับเลขแต่ละคู่มีในนี้ ลมพัดทีเดียวเห็นหมดนะครับ นะ เลขแต่ละคู่นะครับเลขในแต่ละคู่นะ เป็นคนละชุดเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ65เป็นตัวเปิด54นี้เป็นตัวก่อนดัง นะครับแล้วก็ฟัน5นะครับต่อไป กันนะครับฟัน5กัน4ครับฟัน5กัน4 40 40มาแล้วนะ เห็นแบบข่อยหัวบ่ขึ้นนะครับ โอ้ยอยากหัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยผมว่ามันมาเบิ่งตลกเอา กัน4นะครับกัน4ตัวเจาะนะครับตัวเจาะตัวนี้40 40นะครับงวดก่อน9009งวดก่อน9009เป็นชุดระวังใช่ไหมมางวดนี้นะครับชุดระวังตัวต่อไปนะครับคือ4004ครับ40กลับเล่นเป็น04ต่อมานะครับชุดตัวเจาะ49นะครับ49กลับเป็น94ได้นะครับ49กลับเป็น94ได้เดี๋ยวผมเปิดเทื่อเดียวแล้วเลยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นหมดแล้วนะครับ ต่อไปพี่น้องนะใครชอบคู่ไหนนะครับตัดเอาไปเล่นเลยนะไม่ชอบไม่เล่นนะครับชอบถึงจะเล่นเนาะ บางคนนะครับบางคนโอ้ยข่อยมักเรียกข่อยมักบ่ค่อยออกจากเทื่อเลยนะครับเพราะเลขบ่มักเนี่ยเข้าดีๆนะครับก็ลองดูนะครับก็ลองเล่นเลขที่เราไม่ชอบดูนะครับบ่ว่ากันพี่น้องนะความคิดไผความคิดมันนะครับดวงใครดวงมันนะ มันต้องมีสักวันครับผมนะบ่มีผู้ใดดอกนะครับซื้อเลขเมื่อปีบ่ถือ นะครับนะต้องมีครับมันต้องมี งวดนี้แตกนะครับ ต่อไปนะ4994นะใครชอบนะครับอย่าลืมกลับเด้อนะครับเลข9กับเลข4บ่แม่นเลข9กับเลข6ตัวเดียวกัน นะครับเริ่มล้วนแล้ว นะเลข9เลข6ตัวเดียวกันนะครับมัก35 35ตามนี้พี่น้อง นี่ <laughs> น่าจะมีคนเห็นหลายแล้วล่ะแตกแล้วจ้านะครับ3553หมัดเดียวนะครับหมัดเดียว3553หมัดเดียวรัฐบาล3553จ้ะ โอ้ยพี่น้องไปเปิดเบิ้งเสลยข่อยเมิดเลยนะครับ <laughs> นะเปิดเสลยให้เบิ้งเมิดเลยนะครับเมื่อกี้แวบๆหลด ไปเรียนตลกถอเฮานะครับเอาอีหลีเด้อพี่น้องนะครับอยากหัว นะผมบ่เคยเปิดซ่องเลยอยากหัวเอียงปานนี้นะครับแวบๆโหลดพะนะ ขอให้แตกแล้วกันเนาะทุกคนเนาะนะครับยังไงคือผมก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับเห็นซ่าเห็นเร็วจังใดก็ต้องเปิดนะครับ ตามนี้นะครับน้ำหมัดเดียว353ต่อไปเลข3ตัวครับ คืนนี้นะครับคืนนี้4ทุ่มคืนนี้4ทุ่มใครรอเลขสายด่วนรอได้ในกลุ่มนะครับคืนนี้4ทุ่มใครอยากรอเลขสายด่วนรอได้นะครับ นะ เห็นสายเห็นเร็วเห็นคือเก่าแหละพี่น้องเนาะนะครับ ตั้งใจมาให้แล้ว นะครับ <coughs> ลมช่วยจ้านะครับ <laughs> นะแตกแท้ๆ35นะครับสาธุพี่น้องนะครับนะคือหนักจริงนะตัวนี้ นะครับหนักจริงแล้วน่าเล่นครับ ชอบมากเลยค่ะ736นะครับ เล่นได้นะก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ก่อนจากการจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับนะผู้ใดเข้ามาแล้วท่านได้จิ้มลิงก์ข้างล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ ฝันพระมาบอก35ค่ะนะครับโอ้ยปังน้ำกันเด้อคุณแม่เด้อนะครับมาแน่นอน35สาธุ สมพรปากอ่ะ เลข3ตัวนะครับ736เนาะหมัดเดียว35 53แวบๆนะครับไม่แวบแล้วครับ <laughs> มันไม่แวบแล้วครับนะเห็นป่านั่นนะครับ <laughs> ไม่แวบไม่แวบอ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนจากกันนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเนาะนะครับใครอยากได้สายด่วนนะเจอกันนะใครอยากได้สายด่วนหรือท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะครับสามารถทักแชทเพจได้ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับทักคนครับได้เข้าทุกคน ใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยนะครับนะเข้าฟรีครับเข้าฟรีย้ำว่าเข้าฟรี ทักตอนนี้ได้เข้าตอนนี้ได้แนวทางตอนนี้ครับ ดีบ่ ดีบ่ <laughs> นะครับถ้าดีนะทักแชทเพจตอนนี้เลยนะครับ หวัดดีคุณไรวันนะครับหวัดดีครับ คุณหนูอุหวัดดีครับคุณแม่เนรูเรนูหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีคุณมารีนะครับคุณบางออนด้วยนะครับคุณอมรรัตน์หวัดดีจ้ะ ออมสินอาจารย์ให้วันไหนคะ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับผมเนาะออมสินให้พรุ่งนี้นะครับ นะมื้ออื่นมันจังสิหมาน ให้มื้อนี้นะครับแนวทางขามขึ้นประมาณ ออมสินนะ ออมสินคือแบบถ้าให้พรุ่งนี้นะเป๊ะๆเลยนะครับ เฉพาะออมสินครับบ่เกี่ยวกับรัฐบาล โอเคนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางนะครับห่อนแล้วเดี๋ยวไปแล้ว <laughs> ปิดพัดลมโดนแล้วนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ แนวทางตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไปแล้วครับ